สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมากลับเรียนท่านผู้ปกครองและนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับว่า เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ซึ่งบริษัท ซี พี เอฟ นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ แปรรูป ไก่สำเร็จรูปเนี่ยครับ เกิดโควิดนะครับ เกิดโควิด สิบเก้า สำหรับพนักงานที่ทำงานอยู่ ด้วยเหตุนี้เองนะครับทางวิทยาลัยจึง เลื่อนนะครับการสอน ในเรื่องของ เอ่อ การเรียนการสอนที่จะเปิดภาคเรียนปีที่หนึ่ง ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาที่จะมาเรียนกับเรา นะครับด้วยเหตุนี้เองเราจะมีการเปิดการเรียนการสอน ในเรื่องนะครับของวิทยาลัยเนี่ยในวันที่ สิบสี่ มิถุนาเหมือนกันครับแต่เป็นการเรียนที่เป็นการเรียนแบบออนไลน์ นะครับ ส่วนการเรียนแบบออนไซต์นะครับเราจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาครับเพราะว่าสถานการณ์คงดีขึ้นเพราะว่าเนื่องจากในโรงงานเนี่ยเขาจะทำโรงงานสนามนะครับใน โรงพยาบาลสนามที่ที่โรงงานเลยแล้วก็โอกาสที่พนักงานที่ติดโควิดจะออกมาข้างนอกก็คงไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราคำนึงถึงความปลอดภัยของนักศึกษาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองนะครับเด็ก ใหม่หรือเด็กเก่าก็แล้วแต่ที่จะมาเข้า ในวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีต้องมาในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ครับเข้าหอได้ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด เราจะเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ก็คือสามารถมาเรียนที่วิทยาลัยได้ นักศึกษาที่จะมาวิทยาลัยนั้นนะครับวิทยาลัยขอร้องนะครับหรือผู้ปกครองเนี่ย ดูแลนักศึกษาด้วยก็คือให้นักศึกษากักตัวที่ที่บ้านนะครับ ไม่ให้ไปไหนสักสิบสี่วันก็คืออย่าไป เที่ยวสังสรรค์อะไรต่างๆ ถ้าผ่านสิบสี่วันแล้วก่อนที่จะมาที่วิทยาลัย ถ้ามีอาการที่ อาการที่คล้ายจะเป็นโควิดหรืออาการที่ไม่สบายเป็นหวัดเจ็บคอ สิ่งเหล่านี้นะครับ เขาจะต้องอยู่ที่บ้านแล้วไม่ต้องมาที่วิไล นอกจากเขาพอผ่านกักตัว สิบสี่ วันแล้วจึงมาวิไลได้ มาวิไลเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องถุงมือนะครับถุงมือมีทั้งแบบพลาสติกและแบบผ้าแบบพลาสติกก็ ชิ้นละห้าสิบสตางค์เองครับซื้อที่โลตัสหรือแมคโครได้นะครับมีขาย ร้อยชิ้นก็ห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถเขามาวิไลเขาจะต้องใส่ตัวนี้หน้ากากนะครับหน้ากากอนามัยแน่นอน เขาจะต้อง สวมหน้ากากทุกครั้งที่มาวิไล ที่สำคัญที่สุดก็คือ face shield ครับ face shield ถ้าเขาอึดอัดในการใส่หน้ากากเขาจะต้องใส่ face shield เข้ามานะครับแล้วก็วิทยาลัยก็จะมีอุปกรณ์วัดอุณหภูมิเขาตลอดเวลาก่อนเข้าวิทยาลัย แล้วมีเจลล้างมือส่วนกลางแล้วก็มี เจลล้างมือแบบ portable จำหน่ายเขาด้วยแต่ส่วนกลางเนี่ยเราเราจะบริการให้เขานะครับเพราะฉะนั้น นักศึกษาที่มาวิทยาลัยเราจะเห็นว่าโอกาสที่เขาจะติดโควิด สิบเก้า ที่วิทยาลัยก็จะไม่มีเลย ฝากผู้ปกครองด้วยครับแล้วก็นักศึกษาที่จะมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ขอให้เตรียมการตามที่ผมบอก แล้วเราก็จะไม่มีโอกาสติดโควิด สิบเก้า เลย ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ